มาดูความเป็นไปของรูปทั้ง4ในร่างกายนะครับรูปทั้ง4ในร่างกาย อันนี้คือย้อนกลับมาในตัวเราแล้วนะลองน้อมกลับมาว่าเอ๊ะในร่างกายเราที่มันเป็นรูปร่างเราแบบนี้เนี่ยมีสันฐานมีกล้ามเนื้อมีแขนมีขาเป็นยังไง ร่างกายอาศัยกัมมชรูปเป็นรากฐานก่อนเพราะอะไรเอ่ย กัมมชรูปเกิด ที่ไหนครับ อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตและเกิด ทุกๆขณะจิต ทุกๆขณะจิตนะขณะจิตก็คือขณะเล็กนั่นแหละ นั้นพอทุกๆขณะจิตแสดงว่ามีกัมมชรูปเกิดตลอดนะในการที่จะปรุงแต่งให้ร่างกายเรานี่เป็นรากฐานก่อนนะครับ หลังจากนั้นอุตุชรูป4อย่าง นะอุตุชรูป4อย่างก็คือหมายความว่าอุตุชรูปที่เกิดจากกรรมก็มี อุตุชรูปที่เกิดจากจิตก็มี อุตุชรูปที่เกิดจากอุตุชรูปก็มีอุตุชรูปที่เกิดจากอาหารเป็นสมุฏฐานก็มีดังนั้นอุตุชรูปทั้ง4อย่างนั่นนี่แหละและอาหารราชรูป อาหารราชรูปนี่คือเป็นตัว เอามาจากข้างนอกเลยนะ กับพลีกลาหารอาหารเป็นคำๆที่เรากินเข้ามาเนี่ย มันจะมีที่บอกว่ามีก้อนข้าวกับมีโอชาก้อนข้าวนี้ทำให้ร่างกายเราไม่เป็นอันตรายในการย่อยอาหารแต่โอชานี้จะเข้าไปอุดหนุนให้ร่างกายเราเติบโตขึ้น ดังนั้นก็คืออุตุชรูป4อย่างและอาหารและชรูปช่วยปรับปรุงให้รูปร่างสันฐานอวัยวะปรากฏได้ชัดเจน พอนึกออกไหมครับอาศัยกรรมชรูปเป็นพื้นฐานแค่ขณะเดียว เกิดขึ้นเกิดขึ้นทุกๆขณะเดียวที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นขณะต่อไปกลายเป็นอุตุชรูปที่เกิดจากกรรม แล้วหลังจากนั้นก็คือต้องอาศัยอะไรด้วยต้องอาศัยอาหารและอาหารชรูป อาหารเป็นคำๆข้างนอกเนี่ยมาทำให้อาหารและชรูปเกิดขึ้นเพราะ อาหารละรูปองค์ธรรมคืออะไรครับ อาหารละรูปลืมกันหรือยังองค์ธรรมคือ รูปที่นำให้ อาหารละชรูปเกิดนะครับดังนั้นก็คือตรงนี้แหละก็คืออาหารละชรูปตรงนี้เกิดขึ้นเพื่อปรับปรุงรูปร่างสันฐานร่างกายอวัยวะให้ปรากฏ หลังจากนั้น จิตตชรูปนั้นปรากฏขึ้นไม่ได้โดยเฉพาะตนเอง ต้องอาศัยร่างกายของสัตว์คือกรรมชรูปอุตุชรูปและอาหารละชรูปเกิดขึ้น นึกออกไหมครับว่าจิตตชรูปของเราคืออะไร รูปที่เกิดจากจิต ก็คืออวัยวะต่างๆเช่นหัวใจเนี่ยก็เป็นจิตตชรูปสามัญ ถ้าจิตเหล่านี้ถ้ารูปเหล่านี้ไม่มีจิต รูปเหล่านี้ก็ทำงานไม่ได้เพราะว่าหมายต้องอาศัยจิตใน75ดวงนั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นจิตตชรูปสามัญคือต้องอาศัยลักษณะของ ร่างกายสัตว์ ร่างกายสัตว์ก็คือเกิดจากกรรมชรูปอุตุชรูปและอาหารชรูปเช่นการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายอาศัยร่างกายสัตว์การพูดอาศัยร่างกายสัตว์การกระพริบตา จิตตชรูปทั้งหมดต้องอาศัยร่างกายของสัตว์ร่างกายของสัตว์ก็คือกรรมชรูปอุตุชรูปและอาหารชรูปรวมกัน นึกออกไหมครับก็คือเนี่ยบอกว่าอันแรกร่างกายอาศัยกรรมชรูปเป็นรากฐานก่อน หลังจากนั้นอุตุชรูป4อย่างและอาหารชรูปช่วยปรับปรุงรูปร่างสันฐานให้ปรากฏขึ้นตรงนี้ยังไม่มีคำว่าจิตตชรูปเลยนะ จิตตชรูปตรงนี้ปรากฏขึ้นไม่ได้โดยเฉพาะตนเองต้องอาศัยร่างกายของสัตว์คือกรรมชรูปอุตุชรูปและอาหารชรูปเกิดขึ้น อุตุชรูป4อย่างคืออะไรนะขึ้นจั่วหัวไว้แต่ว่ายังไม่ได้บอกก็คือ1กัมมะปัจจยะอุตุชรูปตรงนี้ต้องส่งนะครับ อุตุชรูป4อย่างนะต้องส่ง สิ่งที่ต้องส่งนะ มี1ก็คือสมุฏฐานรูปสมุฏฐานทั้ง4กัมมชรูป18คืออะไร จิตตชรูป15คืออะไรอุตุชรูป13คืออะไรแล้วก็อาหารชรูป12คืออะไรไม่ยากนะครับ แล้วอุตุชรูป4อย่าง ถามว่านี่สำคัญมากนะครับอุตุชรูป4อย่างเนี่ยให้จำว่า กัมมะปัจจยะอุตุชรูปรูปที่เกิดจากอุตุมีกรรมเป็นสมุฏฐาน จิตตปัจจยะอุตุชรูปรูปที่เกิดจากอุตุมี จิตเป็นสมุฏฐานนะครับอุตุปัจจยะอุตุชรูปก็คือรูปที่เกิดจากอุตุแต่มีอุตุเป็นสมุฏฐาน อาหาระปัจจยะอุตุชรูปรูปที่เกิดจากอุตุแต่มีอาหารเป็นสมุฏฐาน งงไหม ว่าอุตุชรูป4อย่างมาได้ยังไง มาดูตรงนี้ ก็คือวิถีจิตนะครับปฏิสนธิจิตก็คือขณะแรกนะของภพชาติแล้วก็ปฐมภวังค์ทุติยภวังค์ก็คือยังเป็นภวังค์อยู่และตรงนี้เป็นมโนทวาราวัชนะจิตที่2โดยประมาณนะครับแล้วก็ชวนะที่เกิดขึ้น คราวนี้เราดูแค่นี้ก่อนตรงนี้เป็นย่อเอานะครับ คราวนี้เรามาดูตัวย่อนิดนึงนะครับ กรรมตัวนี้คือกรรมชรูปหมายความว่าเกิดขึ้น ที่อุปาทขณะของปฏิสนธิจิตและเกิดต่อไปทุกๆขณะจิตนะครับ ต่อไปอุตุชรูปตรงนี้นะครับอุตุชรูปตรงนี้มี4อย่างคือตรงนี้มานะครับอุตุชรูปคือย่อตรงนี้เนี่ยก็คือ กัมมะปัจจยะอุตุชรูปแปลก็คือ รูปที่เกิดจากอุตุแต่มีกรรมเป็นปัจจัยหรือเป็นสมุฏฐาน จิตตปัจจยะอุตุชรูปอุตุชรูปที่ รูปที่เกิดจากรูป อุตุชรูปที่เกิดจากจิตเป็นสมุฏฐานนะครับ อุตุปัจจยะอุตุชรูป รูปที่เกิดจากอุตุมีอุตุเป็นปัจจัยและเป็นสมุฏฐานอาหารละปัจจยะอุตุชรูปก็คืออุตุชรูปที่ เกิดจากอาหาร เป็นสมุฏฐานนะเป็นปัจจัยนะครับดังนั้น เพราะข้อสำคัญคือเราจะมาดูตัวสีบานเย็นตรงนี้แหละอุตุชรูป4อย่างเพื่อให้เข้าใจว่ามันคืออะไร นะครับต่อไปก็คือ เรามาดูนะครับ จากกรรมขึ้นขณะแรกตรงนี้ เป็นอาศัยลักษณะของกรรม ก็คือหมายความว่ากรรมที่เราทำมาในอดีตนั่นแหละทำให้ กรรมชรูปของเราเกิดขึ้นเรื่อยๆทุกๆขณะจิต แล้วถามว่ากรรมนี้มีอายุเท่าไหร่ รูปนี้มีอายุเท่าไหร่ เท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะ ถ้า17ขณะกี่ขณะย่อย51ขณะย่อย นะครับรูปนี้ถึงจะดับ นะดังนั้นนี้เราแสดงรูปนี้ก่อนว่ารูปนี้เกิดขึ้นครั้งแรกปุ๊บพอขณะที่2เอาแค่รูปนี้นะลงมาบรรทัดนี้ นะครับรูปนี้พอมาขณะตรงนี้ปุ๊บจะกลายเป็น กัมมะปัจจยะอุตุชรูปแปลว่า อุตุชรูปรูปที่เกิดจากอุตุเนี่ย มีกรรมเป็นปัจจัยเพราะอะไรเอ่ยกรรมเกิดขึ้นก่อน กรรมเป็นปัจจัยให้อุตุชรูปตัวนี้เกิดขึ้น นะครับ จากรูปนี้เนี่ย รูปนี้เราก็จะไปต่ออีก เรามาดูตรงนี้นะครับก็บอกว่ากรรมตรงนี้เนี่ย เป็นปัจจัยให้กรรมชรูปเหลื่อมมาหนึ่งขณะเล็กคำว่าเหลื่อมมาคือหมายความว่ารูปนี้พอเคลื่อนมาอีกขณะหนึ่งก็จะเป็นกรรมปัจจยอุตุชรูปแล้วกรรมปัจจยอุตุชรูปตรงนี้เป็นปัจจัยให้ อุตุปัจจยอุตุชรูป เกิดขึ้นมาเหลื่อมมาอีกหนึ่งขณะเล็ก งงไหมครับก็คือตำแหน่งนี้แหละ อายุของเขาเนี่ยจะวิ่งไปเรื่อยๆคือการลงมาตรงนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่ากรรมขณะนี้เป็นกรรมรูปเดียวนะฮะรูปที่เกิดขึ้นที่ปฏิสนธิจิตเนี่ยจะต้องมีอายุ51ขณะเล็ก แต่นี่เรากำลังพูดแค่3ขณะเล็กว่ารูปนี้เป็นไปยังไง ขณะแรกเป็น กรรมชรูปขณะที่2ของเขาเป็นกรรมปัจจยอุตุชรูปขณะที่3ของเขาเป็นอุตุปัจจยอุตุชรูปเพราะอะไรเอ่ยถามว่ากรรมปัจจยอุตุชรูปตรงนี้คืออะไรเอ่ย เป็นรูปอะไร
รูปก็จะ
ตรงนี้เป็นกรรมจิตอุตุอาหาร
กรรมเป็นปัจจัย
เป็นอะไรแล้ว
อุตุ
เป็นอุตุแล้วนะตรงนี้เป็นอุตุชรูปแล้วที่บอกว่า อุตุชรูปเกิดขึ้นครั้งแรกที่ไหน
ที่ อุภาสะ
ถีติขณะของ ปฏิสนธิจิตและเกิดต่อไปทุกๆขณะจิตดังนั้นหมายความว่า
ขณะ
ตรงนี้แหละที่บอกว่าอุตุชรูป ที่เกิดขึ้นที่ ถีติขณะของ
ของปฏิ
ปฏิสนธิจิตถึงแม้ว่าจะเป็นกัมมะปัจจยอุตุชรูปแต่ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยใช่กัมมชรูปไหม ไม่ใช่แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ยเป็นอุตุชรูปไปแล้ว เป็นอุตุชรูปไปแล้วดังนั้นแต่ว่าอุตุชรูปนี้เนี่ยมีเผ่าพันธุ์หรือว่ามีเหตุ มีกรรมเป็นปัจจัยให้อุตุชรูปนี้เกิดแต่ตรงนี้เป็นอุตุชรูป แต่เมื่อเป็นขณะที่3เป็นไงเอ่ยอุตุชรูปนี้ ก็เป็นอุตุชรูปที่ มีอุตุชรูปเป็นปัจจัยก็คือปัจจัยคือตัวนี้อุตุชรูปตัวนี้ทำให้อุตุชรูปตัวนี้เกิดขึ้น เลยเรียก รูปที่เกิดขณะที่3เนี่ยว่าอุตุปัจจยะอุตุชรูปมีใครมีคำถามไหมครับ
จากกรรมชรูปสีเขียวข้างบนนะ
กรรมชรูปสีเขียวข้างบนครับ
กลายมาเป็นเลขหนึ่งตรงนั้น
กลายเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ใช่ครับ
ก็คือเป็นคนละ
คนละอันกับตรงนี้ไม่ใช่คนละรูปเลย
หมายถึงว่ามันเปลี่ยนแค่ชื่อหรือว่ามันเปลี่ยนไปเป็นคนละก้อนรูปไปเลย
เปล่าก้อนเดิม
ก้อนเดิมเปลี่ยนแค่ชื่อ
ใช่ก็คือใช่เปลี่ยนแค่ชื่อเฉยๆคือบอกแล้วว่าอาศัยกรรมตกแต่งแค่ขณะแรก
เปลี่ยน
พอขณะต่อมากลายเป็นอุตุชรูปที่มีกรรมเป็นปัจจัย
สภาวะของจิตสภาวะของ
คน
ไม่
จิต
อ๋อเปลี่ยนแค่ชื่อ
เปลี่ยนแค่ชื่อเพราะว่ารูปนี้เนี่ยจะดับก็ต่อเมื่อครบ17ขณะ แต่ว่าอย่าลืมว่ารูปไม่ใช่ดับไปแล้วเราเสียดายว่ารูปเราดับนะเพราะรูปเกิด ทุกๆขณะ ของจิตเลยเห็นไหมฮะว่ากรรมชรูปตรงนี้ก็เกิดขึ้นแล้วพอตรงนี้เป็นไงเอ่ยถ้ามาตรงนี้เป็นอะไร พอกรรมตรงนี้ขณะที่สองเป็นอะไรเอ่ย กรรมะปัจจยะอุตุชรูปพอนี้ขึ้นมาเป็น อุตุปัจจยะอุตุชรูปแล้วก็กลายเป็นอุตุชรูปไปเรื่อยๆเลยจนกระทั่ง ดับไป ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนว่าในแต่ละขณะของรูปที่เกิดขึ้นเนี่ยพอเกิดขึ้นมาจากกรรมปุ๊บก็จะเป็นอุตุชรูปที่มีกรรมเป็นปัจจัยพอขณะต่อมาอีกก็จะเป็น อุตุชรูปที่มีอุตุชรูปเป็นปัจจัยแล้วก็เป็นอุตุชรูปไปเรื่อยๆแล้วก็พอถึง17ขณะก็ดับ ดังนั้นก็คือจะผัดกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นึกออกไหมเอ่ยแล้วเรามาดูต่อนะครับ
ขอโอกาสครับ
ครับได้ครับ
แล้วก็ว่า ในจิตหนึ่งดวงจะมีจิตตขณะสามขณะคืออุปาทะอุปาทะสีติ
ครับ ทิฏฐิ ครับ
ภังคะ
ครับ
แล้ว รูปที่เกิดขึ้นในขณะของปฏิสนธิจิตคือตัว สีตินี่มันก็มีรูปซ้อนขึ้นมาอีก
ครับ นี่ครับรูปนี้ครับสีเขียวนี่ครับ
นะครับตรงนี้มันก็มีซ้อนขึ้นมาอีก
ใช่ครับนี่ซ้อนขึ้นมา
ตรงที่
รูปใหม่นี่รูปใหม่
ภังคะก็มีรูปใหม่ซ้อนขึ้นมาอีก
นี่ครับรูปใหม่ นี่ครับ นี่ก็คือ
แสดงว่าอันนี้มันมีรูปซ้อนขึ้นมาสาม
ใช่ครับ
ครั้งแล้วสามขณะแล้ว
3 ครั้งแล้วใช่ก็คือถ้ายาวไปเนี่ยก็คือ รูปเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยทุกๆขณะจิตเป็นรูปใหม่ แต่รูปเก่าเนี่ยรูปเก่าเนี่ยจะค่อยๆเป็นอุตุชรูปไปแล้วก็จะไปดับที่
เป็นรูปใหม่ที่เกิด
ขณะที่17นึกออกไหมครับตรงนี้เป็นการซ้อนกันนะครับก็คือหมายความว่าขณะที่2ตรงนี้ไม่ใช่รูปนี้นะ นี่คือรูปใหม่
เป็นรูป
แสดงว่า
นี่คือรูปใหม่นี่คือรูปใหม่
เหมือนโดนัทเอาซ้อนซ้อนซ้อนโดนัทเอาซ้อนซ้อนเรียงไป
ใช่ ใช่ซ้อนไปเรื่อยๆพอถึงขณะ17ของดวงนี้นะครับ ขณะเนี้ยเมื่อถึงขณะที่17ภังคขณะของจิตดวงที่17รูปขณะนี้รูปนี้ก็เป็นไงเอ่ยดับ เพราะว่ารูปมีอายุ
7ขณะ
17ถ้าเทียบของจิตนะครับคราวนี้เรามาดูพอรูปที่2วันนี้ที่พันเตถามนะครับก็คืออันนี้คือเป็นรูปใหม่พอรูปใหม่แล้วซ้อนมาปุ๊บพอขณะต่อมาก็จะกลายเป็น กัมมะปัจจยะอุตุชรูปพอซ้อนมาอีกก็เป็นอุตุปัจจยะอุตุชรูปรูปใครรูปมัน รูปใครรูปมันนะครับคราวนี้ส่วนต่อไป จะต้องเกิดจิตตชรูปเกิดตรงไหนเอ่ย จิตตชรูป อุปาทขณะของ
ผม
ปฐมภวังค์ที่เกิดต่อจากปฏิสนธิจิตแล้วก็เกิดไปทุกๆอุปาทขณะของจิต นะครับนี่ก็จิตตชรูปจิตตชรูปจิตตชรูปไปเรื่อยๆแล้วเรามาดูว่าจิตตชรูปตรงนี้ขณะต่อมาเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย
เป็นจิตตปัจจยะ
จิตตปัจจยะอุตุชรูปแสดงว่าเกิดอุตุชรูปอีกสมุฏฐานหนึ่งแล้วนะครับแล้วจากนี้พอเลื่อนไปอีกหนึ่งขณะรูปนี้เป็นอะไรเอ่ยอุตุ
ปัจจยะ
เรามาดูตรงนี้เขาบอกว่าจิตตชรูปเนี่ยเป็นปัจจัยให้อุตุชรูปเกิดแต่ว่าอุตุชรูปนั้นเรียกว่าจิตตปัจจยะอุตุชรูปเหลื่อมมาหนึ่งขณะเล็ก แล้วจิตตชรูปนั้นเองเป็นปัจจัยให้ อุตุชรูปที่เกิดจากจิตเป็นปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยให้อุตุชรูปเกิดขึ้น โดยที่มีอุตุตัวนี้เป็นอุตุแล้วนะครับ จิอุเนี่ยเป็นอุตุชรูปทำให้อุตุชรูปเกิดเพราะอุตุชรูปนี้เป็นปัจจัยเหลื่อมมาหนึ่งอีกขณะเล็ก นะครับเราก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็จะเป็นอุตุชรูป นะครับอุตุปัจจยะอุตุชรูป หลังจากนั้นมาก็เหมือนกันนะส่วนจิตตชรูปนี่จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นอุตุชรูปไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ17ขณะของอายุเขา พอนึกออกไหมครับ ก็คือหมายความว่าทุกๆอันตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะไม่มีพื้นที่เขียนคือเลข3ตรงนี้พอเป็นอุตุชรูปแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นอุตุชรูปไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดอายุ ตรงนี้ก็เหมือนกันก็จะไปเรื่อยๆตรงนี้ก็ไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าจะต้องไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบ17ขณะของจิตนะครับ คราวนี้เรามาดูอาหารละรูปนะฮะอาหารละชรูปตรงนี้จะเกิดขึ้นเมื่อราวสัปดาห์ที่2หรือ3หรือว่ามโนทวาราวัชนจิตที่2นะครับดังนั้นอาหารชรูปเกิดตรงนี้ขึ้นปุ๊บ พอต่อขณะต่อมาอาหารละชรูปตรงนี้เปลี่ยนเป็น อาหารละปัจจยะอุตุชรูป รูปที่เกิดจากอุตุมีอาหารเป็นปัจจัยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็เหมือนกันนะครับก็คือจะเหลื่อมมา1ขณะเป็นอุตุปัจจยะอุตุชรูปนะครับอันนั้นนี่คืออุตุชรูปทั้ง4ในร่างกายที่ ที่เราสร้างร่างกายเราขึ้นมาแต่ว่าอย่าลืมว่ามีอาหาร ที่ตกแต่งเนี่ยลองดูนะครับร่างกายอาศัยกรรมชรูปเป็นรากฐานก่อนก็คือเนี่ยครับทุกๆขณะมีกรรมเกิดขึ้นหมดเลย นะครับ และกรรมตรงนี้ก็คือจะทำให้ร่างกายเราหน้าตาเราเปลี่ยนเป็นไงฮะ จะดูดีหรือดูไม่ดีเนี่ยก็คือกรรมตกแต่งแต่อาหารก็มาตกแต่งด้วยนึกออกไหมครับบางคนก็คือใส่อาหารปุ๊บเป็นไงเอ่ย ผ่องใสดูสมบูรณ์ดูอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องมาจากกรรมด้วย นะครับหลังจากนั้นก็บอกว่าอุตุชรูป4อย่างเห็นไหมฮะอุตุชรูป4อย่างก็คือตรงนี้แหละกัมมะปัจจยะอุตุชรูปจิตตปัจจยะอุตุชรูปอุตุปัจจยะอุตุชรูปและอาหารละปัจจยะอุตุชรูปตรงนี้เนี่ยช่วยกันปรุงแต่งร่างกายของเราเนี่ยให้มีอวัยวะปรากฏชัดเจนมากขึ้นรวมถึงอาหารและชรูปด้วยเพราะว่า สิ่งที่เราจะได้เป็นเนื้อหนังเป็นอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาหารและชรูปมีผล เพราะถ้าเราไม่ได้อาหารเราจะโตขึ้นไหม ไม่นะต้องอาหารภายนอกมาเพื่อให้ร่างกายเราเจริญเติบโตนะครับ ตรงนี้มีคำถามไหมครับ
อาจารย์
เดี๋ยวน้องครับ
คือในไหนเลขที่หนึ่งถ้าเข้าใจอย่างนี้ถูกป่าวว่าก็คือตรงนั้นก็คือเป็นเนื้อหนังขึ้นมาแล้วคือเป็นเนื้อหนังที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับตรงนี้คืออุตุชรูปเนี่ยเป็นเนื้อหนังเราขึ้นมาแล้ว เพียงแต่ว่าจะเป็นส่วนไหนของร่างกายอันนี้ดูยากเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าไม่ได้แสดงโดยละเอียดแต่ว่าถามว่าอุตุชรูปตรงนี้เนี่ยเรากำลังสร้างอะไรเอ่ย เรากำลังสร้างลักษณะของอวัยวะขึ้นมาเช่นหัวใจสมองหรือตาเราที่เป็นสสัมภาระ เพราะว่าในสัปดาห์ที่11เห็นไหมเราจะมีอายตนะครบก็คือ ตาหูจมูกลิ้นอีกสี่กลาบหรืออีก4อายตนะขึ้นมาตอนแรกเรามี กี่รูปเอ่ยตอนแรก3คือกายภาวะและ
กายภาวะ
วัตถุแล้วก็ สัปดาห์แรกเกิดชีวิตตนวกกลาปอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของไออุ่น นะเป็น4พอหลังจากนั้นเพิ่มอีก4คือตาหูจมูกลิ้น4ใช่ไหมฮะเป็น8นะกรรมชกลาป8ก็คืออาศัยที่เป็นเตน้องบอกตรงนี้แหละอุตุชรูปที่มีกรรมเป็นปัจจัยตกแต่งให้ ร่างกายของเราตรงนี้เกิดขึ้นมานะครับ เมื่อกี้พันไตแพน
อาจารย์ผมขอทางกรรมจรุปของ กรรมจรุปของ อุปาทคณะของปฏิสนธิจิตอาจารย์
ครับ
อันนี้ไม่มีอุตุ
ไม่มีอุตุครับก็คือที่ปฏิสนธิจิตครั้งแรกตรงนี้เนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ยมีกรรมเป็นสมุฏฐานถึงแม้ว่าจะมี ก็เรียกกายทัศกะ ตรงนั้นกลาบนั้นเรียกว่ากรรมชรูป ยังไม่ใช่เป็นอุตุชรูปก็คือพวกนั้นเกิดจากกรรม อาศัยกรรมก็คือหมายความว่าถึงแม้ว่าเขาจะเกิดมาพร้อมกับปฏิสนธิจิตแต่เขาไม่ได้เกิดจากอาหารของแม่เลยนะ กายภาวะและวัตถุเนี่ย เป็นรูปที่เกิดจากกรรมเลย นะแต่เกิดมาขณะแรกขณะที่สองปุ๊บเนี่ยกลายเป็นอุตุ กลายเป็นอุตุชรูปที่มีกรรมเป็นปัจจัย
แล้วก็นั่น บสีลูกอาโอ
เบอร์ 4ครับ
อาหาร มีกรรมและ มีกรรม
ไม่มีครับก็คืออาหารก็คือเป็นอาหารละชรูปก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นกลาบที่เป็นอาหารโดยเฉพาะ อาหารภายนอกที่เรากินเข้ามา พอกินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่ม เป็นอาหารละชกลาบ
อาราชโล
เป็นกลุ่มของอาหารแล้วอาหารตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีเขาเรียกอะไรเอ่ยเป็นปัจจัยให้แก่
โล
อาหารอื่นด้วยโอชาที่อยู่ในกลาบอื่น คือหมายความว่าโอชาที่อยู่ในกลาบตัวเองเนี่ยก็ช่วยเป็นอาหารและปัจจัยแล้วแล้วก็ไปช่วยกลาบอื่นด้วยที่มีอาหารอยู่คือโอชาภายในเนี่ยจะต้องได้รับปัจจัยจากโอชาภายนอกโอชาภายนอกจะไปช่วยทุกๆกลาบ นึกออกไหมครับ
ลุงนี่เกิดจากในอาหารไม่เกิดจากกรรมตรงนี้
ครับ ตัวรูปไหนเอ่ยรูปนี้ใช่ไหมครับเกิดจากอาหารที่เรากินเข้าไป
อ๋อ
แล้วก็ไปสร้างอุตุได้
กรรม อ๋อกรรมไม่เท่า
กรรมก็คือเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ากรรมก็คือเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นรากฐานก่อนแล้วก็จะมาตกแต่งลักษณะเหมือนกับคืออย่างอ้วนเนี่ย ไขมันแบบนี้มันก็มาจากอาหาร นึกออกไหมครับ คือร่างกายเราก็คือกรรมก็มีอุตุก็มีอาหารก็มี นะส่วนจิตตชรูปเป็นไงเอ่ยไม่มีโดยเฉพาะแต่ต้องอาศัยร่างกายสัตว์ เราต้องเอาจิตตชรูปออกไปก่อนนะจิตตชรูปถึงจะเป็นอุตุชรูปแล้วก็เขาดับไปก็ตามแต่เนี่ยแต่ไม่มีมวล ไม่มีมวลออกมาจิตตชรูปมันเป็นนึกออกไหมเพราะเขาบอกแล้วว่าจิตตชรูปนั้นเนี่ยปรากฏไม่ได้โดยเฉพาะตนเองต้องอาศัยร่างกายสัตว์ ถึงจะเกิดจิตตชรูปถึงแม้ว่าจะเป็นอุตุชรูปก็ตามเนี่ยแต่หมด17รูปนั้นไปเนี่ย มันก็คือเขาเรียกอะไรเอ่ย ก็ไม่ได้ทำให้ร่างกายเราโตขึ้นนะ ดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ยอวัยวะเราที่ปรากฏเกิดจากอะไรเห็นไหมฮะ อุตุชรูป4อย่าง ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนของอุตุชรูปที่เกิดจากจิตเนี่ย มันไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็อาหารและชรูปช่วยปรับปรุงรูปร่างสันฐานอวัยวะให้ปรากฏชัดเจน
ก็
ครับ
อันแรกคือทีติ มันมีกรรมใช่ไหมครับ
ถีติขณะก็มีกรรมเกิดขึ้นด้วย
กรรมเกิดขึ้น
อุปาทขณะ
อุปาทขณะ
ของปฐมภวังค์ตัวนี้ครับมีอะไรครับ
ครับ ทำไมมันส่งต่อมาเป็นจิตเกิดขึ้นนะครับจิตมันจะ
ก็หมายความว่ารูปพวกนี้แยกกันหมายความว่ากรรมชรูปเขาเกิดขึ้นเขาอยู่แล้ว นะส่วนจิตตชรูปตรงนี้เนี่ยก็คือเกิดขึ้นเพราะว่าอุปาทขณะของปฐมภวังค์ตรงนี้ทำให้รูปเกิดขึ้น รูปในนี้ก็คือเป็นรูปที่ตั้งขึ้น ก็คือคล้ายๆกับว่าพอเรามีร่างกายแล้วนะก็คือกายทัศกะ ภาวะแล้วก็หัตถยะ ต้องอาศัยลักษณะตรงนี้ก็คือต้องอาศัยจิต ถ้าไม่อาศัยจิตที่ปฐมภวังค์ รูปจะเป็นไงเอ่ย ล้มเหลวตาย รูปต้องอาศัยจิตก็คือหมายความว่าพื้นฐานของรูปเราตรงเนี้ยจะต้องมีจิตเป็นตัวรองรับเขาเรียกจิตตชรูปสามัญเช่นการหายใจเช่นการบีบของร่างกายต่างส่วนต่างๆที่เขาทำงานเนี่ยไอ้ตรงนี้มีจิตเป็นสมุฏฐานที่ให้ ร่างกายเนี่ยอยู่ได้เดี๋ยวเราดูเรื่องจิตตชรูปเราจะเข้าใจ นะตอนนี้ก็คือเอาสี่สมุฏฐานไว้ก่อน